เอาละครับผมวันนี้เราก็กลับมาน่าจะบทสุดท้ายนะฮะของซีรีส์เรื่องราวของกุหลาบและศัสตรานะครับ นี่ก็น่าจะเป็น ผมจำไม่ได้ละ บทที่ห้านะฮะน่าจะเป็นบทส่งท้ายของกิจกรรมนี้แล้วนะฮะผมไปเนื้อเรื่องสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงไปดูกัน teleport ตรงนี้เลยเหรอ ผ่านไปอีกสักพักหลังจากนั้น ภาพยนตร์ก็ได้ออกฉายอย่างราบรื่น และคดีฆาตกรรมด้วยปืนคาบศิลาก็ปิดฉากอย่างเป็นทางการ
グザビエ、
ซาเวีย ไม่ได้เจอเธอมาสักพักเลยนะ
ああ、二人とも。
สวัสดีทั้งสองคน ขอโทษทีนะ
目の回るような忙しさだったからな。
หลังจากที่ตัดต่อเสร็จแล้วฉันก็เริ่มโปรโมท
編集が終わったら次は宣伝と上映の仕事が始まって。
และงานฉายภาพยนตร์อีก ฉันเลยยุ่งมากเลย
今日は授賞式だろ。
วันนี้เป็นวันประกาศรางวัลแล้วนี่
の英雄は
ไม่รู้ว่าภาพยนตร์ของเราจะได้รับรางวัลฟูรินะไหมนะ
僕はきゅうじゅっパーセントはいけると思ってるよ。
เรามีความมั่นใจถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
フリーナ、
ฟูรินะ
もう会場に
ที่แท้เธอก็มาถึงงานก่อนแล้วเหรอเนี่ย
だな。
มาเร็วกว่าคนอื่นซะอีก
他のみんなももうすぐ来るさ。
คนอื่นก็น่าจะมาถึงในไม่ช้า
そうだ、
จริงสิ
ザビエ、
ซาเวีย
賞で思い出したけど、
พูดถึงการรับรางวัลแล้ว
君が僕らのチームに名前をつけるべきじゃないか？
พวกเจ้าควรจะตั้งชื่อให้ทีมของเราหน่อยสิ
まだ受賞できるかもわからないんですよ。
อะ แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่านี่สิ
そんなタヌキの川下げみたいなことはとても。
ผม ไม่กล้าทำเรื่องอย่างเปิดไวน์ฉลองล่วงหน้าแบบนี้หรอกนะ
いや、目を見開いて
ลองเบิกตาดูปฏิกิริยาของ
歌劇場から出てくる人たちの反応を見てごらんよ。みんな良かったと言ってるよ。
คนที่ตอบออกมาจากโรงละครสิ ไม่มีใครว่าไม่ดีเลยนะ
自分でも分かってるくせに。
เจ้าเองก็รู้นี่
歌劇場のスタッフが
เจ้าหน้าที่โรงละคร
きっと君に会いに来て
จะต้องติดต่อมาหาเจ้า
永遠の上映回数を増やしたいって言ってくるぞ。
และขอให้เจ้าเพิ่มจำนวนรอบการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้แน่
今回の興行収入の利益で
กำไรจากการขายตั๋ว
ちゃんとした映会社だって作れるんだろ。
ก็เพียงพอให้เจ้าเปิดบริษัทภาพยนตร์จริงจังแล้วสินะ
でも、これは自分一人の功績じゃありません。
แต่นี่ไม่ใช่ความดีความชอบของผมคนเดียวนะ
善良な紳士淑女の皆さんの
นี่เป็นความพยายามรวมกันของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแสนดีทุกคน
血と汗の結晶があったからです。一人で名前を決めるなんてことできませんよ。
กับผมไม่อาจตั้งชื่อนี้คนเดียวได้หรอก
とにかく
งั้นเจ้าก็ลองคิดดูให้ดีๆเถอะ
よく考えておきなよ。みんなも賛成してくれると思うから。
เราเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นด้วยแน่นอน
わかりました。
เข้าใจแล้วล่ะครับ
でもその前に、
แต่ก่อนหน้านั้น
旅人にパイモン。
เดินทางกับไพมอน
悪いが、メロピデ要塞に行ってきてもらえないか。
สามารถรบกวนพวกเธอให้ไปที่ป้อมปราการเมอร์ฟิสหน่อยได้ไหม
まだ授賞式が残ってるのに。
อืม แล้วยังมีพิธีมอบรางวัลอยู่อีกนะ
二人に我らがヒロイン、
ฉันอยากจะขอให้เธอทั้งสอง
シグルーズさんのお迎えを頼みたい。
ไปพาคุณชวิรุธผู้เป็นหนึ่งในทีมมา
最近ずっと彼女の姿を見かけてなくてな。
ช่วงนี้เธอไม่เจอ ฉันไม่เจอเธอเลย
今日の授賞式を知らせる機会がなかったんだ。
ก็เลยไม่มีโอกาสบอกเธอให้เธอมาเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลในวันนี้ด้วย
だが今日、
แต่ในหนังสือพิมพ์บอกว่า
銃殺事件の犯人を特巡隊隊長が自らメロピデ要塞に移送するらしい。
หัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศษ จะทำส่งมอบตัวนักโทษคดีปืนคาบศิลาไปยังป้อมปราการเมอร์ฟิสด้วยตัวเอง
そう新聞に書いてあった。
ええ、
เลย
そうだったのか。
อย่างนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวไปให้
グザビエ、
เข้าใจละซาเวีย
ここで待っててくれ。
รออยู่ที่นี่แล้วพยายามตั้งชื่อดีๆออกมาก็พอนะ
頑張っていい名前を考えとけよ。
解だ。じゃあよろしく。
เข้าใจแล้วรบกวนทั้งคู่ด้วยนะ เลี้ยวไกลจ้ะ บายป้อมปราการ ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม อืม ต้องไปไหนอันนี้ป่ะ ป้อมปราการเมลฟิส นี่มันห้องทำงานไลฟ์ลี่นี่หว่า
移送任務完了。
ขั้นตอนการคุ้มกันสิ้นสุดแล้ว
このさんにんもよろしく頼む。
ต่อไปนี้
この後
ก็ฝากด้วยแล้วกัน
用があるようだ。
ดูเหมือนว่าต่อจากนี้ยังมียังมีธุระสินะ
ああ、
อืม
急いでパーティーに向かわなくてはならない。
ต้องรีบไปงานปาร์ตี้แล้ว
こいつはまた珍しい。
หายากจริงๆที่กำลังหางานอดิเรกใหม่อยู่เหรอ
新しい趣味にでもハマったのか？
今回はちょっと特別というだけだ。
ก็แค่งานที่ค่อนข้างพิเศษอะนะ
シェブルーズ
ชิวรุต
公爵。
ดิยุก
祭りってのはいい。
จะเสียงดังทำไมวะหอยมอนเนี่ย เป็นเรื่องดีที่ได้ฉลองเทศกาลขนาดทางฉันก็คึกคัก
ここですら賑やかになるんだから。
それがフォンティナリア祭というものだろう。
ตามไปด้วย นี่แหละเทศกาลฟอนตินาเลีย
ああ、
ใช่
看護師長なんか
หัวหน้าพยาบาลได้เตรียมนมปั่นที่มีคุณค่าทางโภชนาการระดับดีลักซ์ไว้ด้วย
栄養満点なスペシャルミルクセーキを用意してたぞ。
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ヘルシーさもまたスペシャルなやつをな。
ซึ่งดีต่อสุขภาพระดับดีลักซ์เหมือนกัน โอ้โห
仕事の話をしてたのか？
เมื่อกี้พวกเธอคุยกันเรื่องงานกันเหรอ
もう話は終わった。
คุยเสร็จแล้ว
リオセスリさんへの挨拶を済ませた。
ฉันยังทักทายคุณเลสลี่ด้วยใช่ไหม
だろ？
はっきりと返事をした覚えはない。
ฉันยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเลยนะ
でもノーとも言わなかった。
แต่นายก็ไม่ได้ปฏิเสธ
そうだ、
ฉันมีไอเดียดีๆ
いい考えがある。
ส่งหนังสือพิมพ์ให้พวก
彼らに一人一部ずつ新聞を配ろう。
เขาคนละฉบับอย่างเช่น หนังสือพิมพ์ที่มีเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบปีที่แล้ว
例えば、一面ににじゅうねんまえの出来事が載ってる新聞とかな。
ตีพิมพ์อยู่หน้าแรก
そしたら一人、
งั้น
不運に見舞われるやつが出るだろうな。
ฉันเดาเลยว่ามีคนหนึ่งที่กำลังจะซวย
そして二人は
งั้นฉันเดาว่าจะมีคนสองคนถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่
英雄扱いされることになる。
英雄といえば、
พูดถึงฮีโร่แล้ว
あんたら二人は
พวกเธอสองคนมาหาฉันมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
俺に何か用か。
えっと、オイラたちが来たのは。
เออคือพวกเรามา
私をパーティーに誘いに来たんだろう。
เธอมาชวนฉันไปงานปาร์ตี้ใช่ไหม
今日が何の日か
ฉันยังไม่ลืมหรอกนะ
忘れてはいない。
ว่าวันนี้เป็นวันอะไร
じゃあ急いで行こうぜ。
งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ
公爵、またな。
ไปก่อนนะดยุกสุขสันต์วันเทศกาลฟอร์ตินาเลีย
良いフォンティナリア祭を。
ああ、あんたらもな。
อืม สุขสันต์วันเทศกาล วาย เลสลี่ เขาไม่ได้มาหาแก วาย เขามาหาชิวลูสจ้ะ ไปละ หน้าแตกไปสิเลสลี่ เอาตัดเข้านี้เลยเหรอ
発表いたします。
ฉันขอประกาศว่า
だいいっかい
ภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลฟูลีนะในเทศกาลภาพยนตร์โฟทีนาเลียครั้งแรกก็คือ
フォンティナリア英英祭フリーナ賞を獲得にじゅう
สองหารเสือ โอ้โห สวยว่ะ อันน่ะ พวกเรานี่ เป็นพวกเราจริงๆด้วย
おめでとうございます、
ยินดีด้วยนะคุณซาเวีย
グザビエさん。
น้ำตาไหล
お、
โอ้พระเจ้า
俺が、
ฉัน ฉัน
皆さん、本当にありがとう。
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะ
フォンテーヌのエンタメ界を見る僕の目に狂いはなかったことが証明されたね。それでは二重視のプロデューサー
ความคิดของเราต่อวงการบันเทิงของฟอนเทียไม่เคยผิดพลาด ขอเชิญคุณซาเวียโปรดิวเซอร์สองทหารเสือขึ้นมารับรางวัลบนเวที
グザビエさん、ステージへどうぞ。
ตบมือปอแปะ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  ไปไปไปขึ้นไป เหมือนคนเยอะมากเลยนะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ
我々の作品を認めてくださったことに
ขอบคุณทุกๆท่านมากที่ให้การยอมรับและสนับสนุนภาพยนตร์ของพวกเรา
心から感謝いたします。この場で
การที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องขอบคุณ
特にお礼を申し上げたいのは。
時が経つのは早いものだ。
ผ่านไปเร็วจังนะ
ええ。
อืม
シュブルースから銃の持ち方を教わったのが
เหมือนเมื่อไม่กี่วันก่อนชูรุต
ほんのに、さんにち前のことのように思えます。
ยังสอนฉันใช้ปืนไปเอง
またフォンテーヌに来てくれるか？
ยังจะมาที่ฟอนเทียอีกไหม
もちろんです。
แน่นอน
私はこの街が好きですもの。
ฉันชอบเมืองนี้นะ มีอะไรแปลกใหม่มากมาย
新しいものが見切れないほどありますからね。
ที่ดูยังไงก็ดูไม่หมด
シュブルースも
ชูรุต
稲妻に来てくださいますか？
จะมาที่อินาซุมะไหม เอาเชื่อมต่อกัน
今までそんなこと考えもしなかった。
ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลยอะ
だが、
แต่ตอนนี้
これから考えてみよう。
ถึงเวลาที่จะต้องลองคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นดูแล้วล่ะ
あなたが訪れるのをお待ちしております。
ฉันจะรอเธอมานะ พอถึงตอนนั้น
その時は、
ฉันก็อยากเชิญเธอมาเป็นแขกที่บ้านแล้วให้เธอได้มาลองชิมชากับขนมหวานทั้งบ้านเราด้วย
ぜひうちに遊びにいらしてください。お茶菓子をご馳走いたします。
เอากูรีบพูดเกิน
あ、
อืม
また連絡を取り合おう。
ต้องติดต่อกันบ่อยๆนะ
君の望み通りってわけね。
เป็นไปตามที่นายต้องการไหม
あなたもそろそろ稲妻に戻るべきでは？
เธอเองก็ควรกลับไปที่อินาซุมะบ้างนะ
小倉屋の方はどうなの？
ร้านตัดชุดโอรุกะเป็นยังไงบ้าง
万事順調ですよ。
ทุกอย่างเรียบร้อยดี
じゃあ、彼女によろしく伝えといて。
งั้นก็ฝากทักทายเธอแทนฉันด้วยนะ
承知しました。
ได้สิ
島に雷雨が降らなくなったそうね。
ได้ยินมาว่าบนเกาะไม่มีพายุฟ้าฝนคะนองแล้ว
争いもなくなりました。
ไม่มีการต่อสู้อีกต่อไป
平和で安定していますよ。
มีแต่สันติภาพและความสงบสุข
それはよかった。
ฟังดูดีจัง
生地を干すのにぴったりのお天気になったみたい。
อากาศเหมาะแก่การตากผ้าดีนะ
名前を挙げたすべての方々に
ขอบคุณทุกคนที่
もう一度
ฉันได้กล่าวมาอีกครั้ง
感謝の意を。
และพวกคุณเป็นคนที่นำพาฉันขึ้นมาบนเวทีและรางวัลนี้
あなたたちがこの舞台まで連れてきてくれました。
และเป็นพวกคุณที่สร้างภาพยนตร์นี้ขึ้นมา
これは皆さんと一緒に作った英雄です。また
นอกจากนี้
メンバー全員の賛同を得て、
ด้วยความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ของสมาชิกในทีม
正式にグザビエ撮影クルーをガンズフィルムカンパニーと名付けました。
ฉันจึงขอตั้งชื่อทีมของซีเวียเป็นทางการว่าทหารเสือพิกเจอร์ โอ้
ああやって高らかに叫ぶとかっこいいな。
พอตะโกนชื่อออกมาแบบนี้ก็เท่ใช่หยอกนะ
では続いて
ถ้าเช่นนั้น
ガンズフィルムカンパニーの皆様、
ขอเชิญสมาชิกทุกคนทหารเสือพิกเจอร์มาถ่ายรูปบนเวทีด้วยค่ะ
ステージでの記念撮影にお集まりください。
お、
โอ้
記念撮影の時間まで用意してあるのか。
มีถ่ายรูปหมู่ด้วย
フリーナ監督、
ผู้กำกับฟูรินะ
あなたこそが
ก็ผมคิดว่า
このトロフィーを掲げるのにふさわしいお方だと思います。
ท่านควรเป็นผู้ชูผู้ชูทุยผู้ผู้ถือรางวัลนี้ เอ๊ะ
嫌だよ、
แย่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 ไม่เอาไม่เอา
恥ずかしい。
น่าอายจะตาย
監督ほどふさわしい人はいない。
ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าผู้กำกับอย่างคุณอีกแล้ว
ええ、適役です。
ใช่ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณ นี่
諦めなさいよ。
จะยอมรับชะตากรรม จงยอมรับชะตากรรมซะเถอะ
準備はよろしいですか？
ผมแล้วหรือยังคะ
さん、
สาม
に、
สอง
いち。
หนึ่ง ทหารเสือพิกเจอร์ อือหือ ฟูรินะ ถือฟูรินะวะ <laughs> อ่ะ จบกันแบบนี้เลยนะฮะ โอเค จบไปได้ อะไรมาบ้างเนี่ย เอ่อ รูปอยู่ไหน รูป รูป รูปไหนวะ อ้าว ไหนอะรูปอะไอเทม รูป อยู่ไหน ไปไหน อ้าว อยู่ไหนวะ เออ เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน อ่ะ โอเคครับผมก็จบไปกับเนื้อเรื่องนะฮะ มีทั้งหมด ห้า บทด้วยกันปกติมันมีแค่สามบทนี่ซัดห้าบทเลย ก็สนุกนะฮะ เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกสนาน เดี๋ยวก็แลกของรางวัลกันนะ เดี๋ยวไปทำกิจกรรมอีกนะครับ เดี๋ยวต้องไปเล่นเทศกาลเนี่ย เทศกาลเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ มีเทศกาลให้เล่น เดี๋ยวค่อยมาเล่นเทศกาลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ยังมี กิจกรรมมองดูนิรันดร์มองดูทุกสรรพสิ่งอีก อันนี้ดูท่าจะยาวนาน ก็เอาไว้เดี๋ยวค่อยทำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ จบไปนะครับผมกับเนื้อหานะฮะของ กิจกรรมกุหลาบและศัสตรานะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดี มีความซึ้งและกินใจและก็สนุกสนาน ไปในตัวด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นคลิปกิจกรรมนะครับว่า กิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ไว้เจอกันอีกทีวัน ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ คลิปหน้าแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ